สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้มาทานผัดเผ็ดปลาดุกด้วยกันนะคะ ใส่จานแบบนี้เหมือนเมืองไทยเลย เลียนแบบมา ทำแบบนี้น่ากินดี ผัดเผ็ดปลาดุกเอามาจากเมืองไทย พี่สะใภ้ผัดให้ เอาปลาดุกมาทอดกรอบก่อน แล้วเอามาลงผัดกับน้ำพริกแกง ใบมะกรูดข้างบ้านหั่นฝอยๆ ผัดใส่ลงไป รสชาติอร่อยดี วางในถาดแบบนี้ เอากระดาษไขเขารอง เอาข้าววาง เอาข้าวเขาใส่ มีอรรถรสในการกินดี ความจริงอะ ความจริง ข้าวก็เท่าเดิมอะ ที่เราใส่จานเท่าเดิม เรามาใส่ถาดแบบนี้แล้วก็กระจายกระจายหน่อยก็ดูเหมือนเยอะ แม่ค้ามาขายที่เมืองไทยเขาทำกันอย่างเงี้ย ดูเหมือนได้เยอะเยอะ แต่เท่าเดิม เท่ากับจานนึงอะ พี่สะใภ้ผัดให้อร่อยมาก กินกับผัก บ้านเราเขาทำขาย เขาใส่ถาดแบบเนี้ย ตามร้านอาหารหมู่บ้านนะ เขาจะทำแบบนี้ ใส่ถาดมาดูเหมือนเยอะ ปลาดุกทอดกรอบๆ เลย ทอดกรอบมาก ใบมะกรูดอยู่ข้างบ้านต้นหนึ่ง เอามาหั่นฝอยเยอะๆ จะได้หอมๆ เป็นสมุนไพรดี กินกับผัก ผักอะไรก็ได้ มะเขือ ปลาดุก ทอดกรอบๆ เลย เอากระดาษไขเข้าวางแล้ว น่ากินนี่ กระดาษไขเข้าวางข้าวอุ่นๆ ร้อนๆ เทแบบกระจายกระจายหน่อย แล้วกับข้าววางข้างบน น่ากินมากเลย กระดงกระดูกกินได้หมด ทอดกรอบอะ รสชาติดีมากเลย น้ำพริกเขาอร่อยไง น้ำพริกที่เอามาผัดเนี่ยต้องเป็นเจ้าที่อร่อย ถึงจะผัดอันนี้ได้อร่อย แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ